ผลพวงจากพายุเมื่อวาน กล้วยหอม ยังไม่แก่เลย หัก หักขาดสะบั้นเลยครับ ต้นขาดครึ่งเลย นี่ค้ำแบบนี้ไม่เอาละ ต้องค้ำใหม่ ค้ำแบบว่ามัดกับนี่เลย เครือมันเลย ล้มทับต้นเงาะ ล้มทางไหนไม่ล้ม ล้มทางต้นเงาะ โอ้โห กิ่งลิหมดเลย สภาพ ยอดหักเลยฮะ ต้นเงาะยอดหักเลย